หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FC ออนไลน์ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ID เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ID FC ออนไลน์มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่ อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100%แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการปั๊ม M เข้า ID หลัก ตอนนี้มีเว็บไซต์สำหรับซื้อขาย ID แล้วเว็บ o Shop ใครที่สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อยู่กับผม JUBJUB อีกเช่นเคยนะครับ ช่องที่รีวิวเปิดกิจหรือทำทุกอย่างเกี่ยวกับคอนเทนต์ FC ออนไลน์นะครับ วันนี้อยู่กับทีมพี่โบ๊ท dopper นะครับ 3A เทพ PB ของเรานั่นเองนะครับทุกคนทีมเนี้ยผมอยากมาทำมากรู้ไหมเพราะอะไรทุกคนเกมอ่ะมันอัปเดต patch มาใหม่เว้ยแล้วมันมี team color มาใหม่ครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะที่รู้อยู่แล้วว่าพลังแฝงเป็นอะไรนี่ team color ครับนี่คือ team color ที่เกมอัปเดตมาใหม่ครับนี่ครับพลังบวกตามนี้นะครับจบสกอร์บวก4ยืนตำแหน่งบวก4ความเร็วบวก4ครับ speed ต้นบวก4ถ้าพูดตรงๆคือเพิ่ม color ให้กับทุกตัวเลย แล้วก็เป็น color ที่ใช้งานได้ทุกตำแหน่งเลยครับ color เนี้ยผมเลยอยากเอาทีมพี่เขามาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับสรุปง่ายๆนะเป็น color ที่โกงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วผมใช้คำว่าโกงที่สุดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันทีมส่วนใหญ่ทีมพี่เขาจะเป็น full ฝรั่งเศสบวก8นะครับนี่ครับก็เป็น full color 2024 ฝรั่งเศส limited แล้วก็จะมี color ธรรมดาก็จะได้เลี้ยงบอลกับส่งสั้นนะครับนำทัพมาโดยที่อองตวนปิ่นโต้หรืออองตวนกริสมันนะครับกองหน้าครับคู่กับเอ็มบัปเป้นะครับ euro เอ้ยไม่ใช่ปัปเป้ euro ปัปเป้22 U บวก8นะครับกลางรุกก็เป็นซีดาน LN บวก8กลางก็จะมีอองลีครับอองลี LN บวก8แล้วก็อุชมันเดมเบเล่23 TY นะครับจริงๆมี24 TY นะแต่ไม่รู้อยู่ที่ใครแล้วนี่กลางรับก็เป็นอันเดรราบิออตนะครับปี 24 TY โนมินีบวก8พลังโคตรโหดดูพลังในส่งสั้น140ส่งไกล140อ่ะแล้วก็นำทัพโดยนี่ครับทุกคนไฮไลท์อยู่ที่คลาสนี้ครับทุกคนคลาส euro ครับเปโอพลัง137เดี๋ยวพลังก็จะขึ้นอีกนะครับทุกคนพลังจะขึ้นอีกเพราะว่าฝรั่งเศสเขารอบน็อกเอาท์แล้วด้วยแล้วก็เตโอเล่นดีด้วยครับเล่นแบ็กซ้ายแม่งโคตรแข็งเลยอะตัวเนี้ยนะเตโอพลังขึ้นอีกก็คือโคตรโหดครับกลางกองหลังคู่เป็นอิบราฮิมาโคนาเต้คู่กับจูลูคุนเด้นะครับคลาส euro ครับคลาส euro เป็นคลาสไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้เป็นคลาสที่มันจะพลังขึ้นอีกครับมันจะ feel เหมือนคลาส UCL ในเกมก็คือจะมีพลังขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ euro ปีนี้ผมว่าฝรั่งเศสมีลุ้นเข้าจริงใช่ครับตอนนี้ฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่งเลยนะทุกคนเต็งหนึ่งนะเต็งหนึ่ง euro ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ที่เข้ารอบน็อกเอาท์แล้วนะผมว่าลุ้นได้เลยทีมนี้โกเป็นไมค์เมนยองปีไลครับสำรองก็มีเลอามีโรดี้มีเจโออูปาประมาณนี้ครับสำรองยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็แท็กติกไปนะทุกคนผมก็ไปดูได้ในคลิปล่าสุดนะไอคลิปลงไปในช่องแล้วครับแผนแท็กติกผมเองนะ เผื่อใครอยากลองก็เป็นแผน 4-1-2-1-2 นะครับที่ใช้ในการแข่งแล้วก็ใช้ในการเล่นปัจจุบันนะครับนี่เราก๊อปแล้ว ผมขอดูแผนก่อนโอเค ประมาณนี้แผนผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงมา โอ้โหเสื้อมันเหมือนกันปะได้อยู่มองเห็นอยู่นะ นี่ทุกคนวิ่งแบบวิ่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวผมลองดิ ดูดิทุกคน เอาไปดิโอ้โหแทงไม่ผ่านเลยวะ ไปสวนดิทุกคน เอปาเป้วิ่งเร็วจัดไป ประธานเป้แทงมาให้อุสมัน ล็อกทีนึง ส่งก่อน เอาไปดิทำไง ไม่ส่งหรอกหลอก ไม่ส่งหรอกหลอกเบิ้ลมาโอ้โหเบิ้ลไม่ดีเลยครับตรงนี้ ลาบยอด มาดิ แทง แทงเปล่าโอเคโคลาเต้เราแม่งใช้ได้ทุกคน ไปครับ ซาดิซีดุม ฟุบหลอกฟุบฟุบหลอกโอ้โหส่งไม่ออก ถือว่าวอร์มครับทุกคนถือว่าวอร์ม ถือว่าวอร์มไม่เข้าอีกซ้ำดิ ต้องกลัวน่ะ อันเดราบิออต เตโอ แล้ว1-0ครับตรงนี้โอ้โหเข้าทำสามจังหวะถึงประตูตรงนี้โคตรสวย แทงนะไม่แทงหรอกแทงนะ โอ้โห กดไม่เข้าเลย เอานะ เอานะเอานะโอ้โหไม่เข้า ฟุบปุ๊บปุ๊บโอ้โหทุกคนดูตรงนี้ดิ ดูดิโอ้โหไม่เข้าอีกเลย ตักนะโอ้โหมันส่งให้วะ โอเคหลังเราแม่งใช้ได้วะโดน หลังฝรั่งเศสเราใช้ได้นะเอานะ เอานะโอ้โห ฟาดไม่ถึงนี่โอ้โหดักนะ โอเคดักอยู่หมดดักอยู่หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอองลี อองลีดูนางครับผมอองลีดูนางตีโมราต้าให้ดิโอ้โหตีไม่ไหวโมราต้า เก่งโหดเกินในโมราต้าตียากอุสมอนเดมเบเล่อุสมอน แล้วเรียบร้อยนะตรงเนี้ย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเป็นไง โอ้โหจะโทษดิ วิ่งเข้าหาบอลมันคือเกมรับมันจะทำให้เราแคบลงครับมันทำให้เราแคบลงเฉยๆ เข้า ไอ้ปะเป้โอ้โหดูวิ่งไงดูวิ่งไงปะเป้ โอ้โหดูดิ ทุกคนแล้วโอ้โหแล้วผมเปิดเลียดนะเว้ย โอเค ดักหมดดักหมด อ้าวสูตรสนสูตรนะเนี่ยอองลีโอ้โหอองลีมงไม่ได้ โหดูโคลาเต้วิ่งดิยี่เข้าบอลแบบ ตับตับตับเลยแนะนำหลังยูเว่เนี่ยคู่กันอเล็กซานโดกับ เบอร์แมร์เลยครับอเล็กซานโดเล่นกองหลังได้ครับ โอ้กดผิดได้อยู่ เอาไปดิทำไง เอานะโอ้เปิดไม่ดีเลยวะเห็นไหมผมอะ ยังอยู่ไหม ไปบุกหน่อยดิจบ โอ้ยิงไม่ได้เลย ยิงไม่ได้หรอทุกคนเจอแต่คนเล่นหลังแน่นๆเฮ้ย เอานะเอานะ เอานะเอานะดุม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 เอานะ ไปดิ เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมลงไลน์นะครับทุกคนเดี๋ยวมาอีกทีดึกๆนะครับดึกๆเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะขอไปพักพงไปพักไปผ่อนมั่ง รีแลกมั่ง ไป เพจมาดิจ้าเพจมาสิจ้าวิ่งเร็วอะวิ่งเร็วกว่ากลัวอะไรอะไปดิน้องวิ่ง140ทำไงหลอกทีนึงโอ้โหมันหลอกอะไรอย่างนั้นวะบ้าปะวะ แทงมาโอเคดักหมดดักหมด เอาแทงนะแทงนะ เราเลี้ยงเข้าโกแล้วเนี่ย เลี้ยงเข้าโกครับน้องว่าไงอะเลี้ยงเข้าโกเลยอะสวยปะล่ะ เลี้ยงเข้าโกเลยอะวิ่งเร็วจัดอะวิ่งเข้าโกแม่งเลยครับเปปาเป้บอก ดึกเที่ยงคืนเลยไม่แน่ใจเลยครับน่าจะดึกๆเลยอะ ตีหนึ่งอะไรเงี้ยดูก่อน ดึกๆเลยอะพรุ่งนี้ไม่มีแข่ง เอายิ่งเพจยิ่งหลุดนะเนี่ยยิ่งเพจยิ่งหลุดนะเนี่ยเฮ้ย ฟึบโอ้โหดูผมหลอกดิทุกคน ดูดิโอ้โหมัน กดหลอกอีกทีนึงนะเว้ยเมีย แอนดี้ราบิออตโอ้โหมองอะไรอะของจริงอะ ของจริงกูของแท้อะฝรั่งเศสของแท้นะ ของแท้แท้ว้าเลยอะ บนมา แล้วคุณเด้หูเร็วจัดเด้เร็วจัด เด้เร็วจัด ทำไง แทงนะหูไม่แทงหรอก ฟึบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหผิวจัด เอปาเป้เบิ้ลมาอีกทีนึงฟึบปึ๊บแตะอีกทีนึง ขึงโอ้โหขึงไม่ผ่าน ถามจริง แม่งแข็งใช่ไหม โอ้ยโอ้แต่หลังแม่งเร็วมากทุกคนใครเล่นหลังไม่ค่อยเก่งหรือชอบหลังเร็วๆนี่ผมว่าแม่งตอบโจทย์เลยดูดิแม่งเร็วมากอะหลังฝรั่งเศสอะนะบูท ล็อกอุ้ยเขาไม่ล็อกว่ะ ส่ง มาเด้ เสาแรก โอเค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  โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ full ฝรั่งเศสของพี่โบ๊ทนะครับก็พี่โบ๊ท dopper นะ 3A นะพี่โบ๊ท ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JUBJUB ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรในเกม FC Online ก็ Comment มาได้ครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็คือช่องผมมีปุ่ม Supporter อยู่นะครับใน YouTube นะครับเริ่มต้นเดือนละ50 บาทนะมีสติกเกอร์มีสติกเกอร์หลังชื่อเท่ๆมีให้ใช้สติกเกอร์ในช่องแชทสดเวลาผม stream หรือเวลาผม Comment นะครับก็ใครอยาก support ผมก็กดลิงก์ด้านล่างกันเลยนะครับเริ่มต้นเดือนละแค่50 บาทเท่านั้นนะครับก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คำพูดใดวาจาใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ